สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี พบกันแล้วสวัสดี สวัสดีครับเด็กๆ และผู้ปกครองทุกคนนะครับ กลับมาพบกับครูทีมนะครับ ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในสัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องอะไรในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน และใช่ครับ วันนี้ยังอยู่ที่บ้านของครูทีมเหมือนกัน เพราะเราจะเรียนเรื่องปลอดภัยในบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในบ้านเนี่ยทำไมเราถึงจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้ เพราะว่าในช่วงนี้เด็กๆทุกคนเป็นยังไงครับ อยู่ที่บ้านกันเพราะเรา work from home เพื่อป้องกันการเชื้อโควิด -19 นะครับสำหรับสิ่งแรกที่ต้องการการปลอดภัยเลย ก็คือถ้าบ้านไหนอยู่รวมกันหลาย ๆ คนนะครับ อย่าลืมนะครับคุณทีมลืมต้องไปหาก่อน ประมาณสิ่งนี้ครับคือสิ่งที่สำคัญ ถ้าเด็กอยู่รวมกันหลายคนอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ เพื่อป้องกันตัวเด็กและผู้ปกครอง ใช่แล้วครับ ถ้ากรณีนี่คือสิ่งแรกเลยที่ปลอดภัยในบ้านนะครับ คือหน้ากากอนามัย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเราจะปลอดภัยในบ้านได้อย่างไรบ้างไปดูกันเลยครับ เย้สิ่งแรกนะครับก็คือมองไปข้างหลังครับนี่คือเตียงนอนนะครับ เตียงนอนหลังจากที่เราเรียนเรื่องหน่วยของเล่นของใช้ไปแล้ว เตียงนอนไว้สำหรับอะไรครับ นอน แต่เด็กหลายคนเป็นไงครับ เห็นผู้ปกครองไลน์มาบอกครูทีมเอาเตียงนอนไว้กระโดดปุ๊บปุ๊บอุ้ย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 ล้มเอ้าใช่แล้วครับ เพราะว่าเตียงนอนเนี่ยมีความยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาไว้ให้เล่นเนาะถ้าเด็กกระโดดบนเตียงนอนก็มีโอกาสเป็นไงครับล้มลงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตียงมีไว้นอน สิ่งแรกระวังคือ ปลอดภัยบนเตียง เพราะฉะนั้นอย่าลืมปลอดภัยในบ้าน จากเตียงนอนนะครับก็คือ ทางนี้ครับสำหรับเด็กหลายคนอยู่บ้านเป็นอพาร์ตเมนต์คอนโด หรือหอพักนะครับ มักจะมีระเบียงไว้เนาะบางบ้านระเบียงไว้ตากผ้า บางบ้านระเบียงไว้ปลูกต้นไม้นะครับสำหรับคนที่มีไว้ปลูกต้นไม้แล้วก็ตากผ้านะครับ ทีนี้นะครับ ระเบียงบางบ้านเป็นกระจกอย่างนี้เป็นกระจก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเด็กเล่นสามารถวิ่งโอ้ชนกระจกอันตรายไหมครับ อันตรายเนาะเพราะฉะนั้นเด็กต้องระวังระวังนะครับสองกรณีที่เด็กไม่ใช้ เด็กต้องปิดระเบียงไว้เสมอแล้วล็อกนะครับ อันนี้ครูทีมไม่ได้ล็อกนะครับ จะต้องทำอะไรนะครับ ล็อกเพื่ออะไรครับ ปลอดภัยจากคนแปลกหน้า ปลอดภัยในบ้านนะครับ นอกจากนั้นเด็กอยากออกไปดูวิวริมระเบียงเดี๋ยวคุณจะพาเดินออกไปดูริมระเบียงนะครับอ้าวแล้วมีอันตรายไหมเนี่ย ไปดูกันครับ สำหรับระเบียงนะครับระเบียงหลายที่เนาะก็จะออกแบบไว้ให้สำหรับทำยังไงครับมีรูไว้ให้ ระบายอากาศนะครับไม่ได้ปิดทึบและเนี่ยมันมีร่องมีขั้นบันได เด็กอาจจะร่วงลงไปได้นะครับดังนั้นเด็กต้องทำอะไรครับระวังนะครับอย่าร่วง เนี่ยโหอันตรายมีอยู่ทุกที่เลยนะครับมีทั้งชั้นเนี่ยโอ้โหเห็นพ่อแม่มีชั้นไม่ตากผ้าก็ปีนได้ไหมครับปีนไม่ได้นะครับอันตรายมากๆเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะครับปลอดภัยในบ้านนะครับ ทุกอย่างเป็นของใช้หมดเนาะไม่ใช่ของเล่นเพราะฉะนั้นต้องระวังตัวเองให้ดีนะครับโดยเฉพาะเวลาหยุดอยู่บ้านนะครับเดี๋ยวไปดู ที่ต่อไปเลยตอนนี้ครูทีมอยู่ที่มุมอะไรในบ้านครับ มุมครัวนะครับมุมครัวเนี่ย เป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่สำคัญมากเพราะส่วนใหญ่ของมุมครัวเป็นอะไรครับเป็นของเล่นหรือของใช้ เป็นของใช้ในครัวนะครับของใช้นะครับไม่ใช่ของเล่นสิ่งแรกในครัวที่ควรระวังนะครับก็คือจะต้องคอยผู้ปกครองพ่อแม่ต้องจัดเก็บของในครัวให้เป็นระเบียบถูกไหมครับอย่างนี้จะเก็บเป็นระเบียบเป็นสัดส่วนนะครับของมีคมแล้วก็จะเก็บไว้ให้เรียบร้อยนี่เลยคุณจะพาไปดูสิ่งสำคัญเลยในมุมครัวนะครับสิ่งแรกนะครับ ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟ เพราะว่าปลั๊กไฟมีใช้สำหรับเสียบไมโครเวฟเสียบกาน้ำร้อนนะครับ เด็กถ้าเด็ก เป็นไปได้อย่าเพิ่งเสียบปลั๊กเองนะครับเพราะเด็กยังตัวเล็กอยู่เนาะและยังไม่ระมัดระวังในแรงมากพอนะครับเพราะในการเสียบปลั๊กเนี่ยปลั๊กนี่อันตรายมากนะในการเสียบเพราะว่ามันจะมีกระแสไฟฟ้าอยู่ข้างในเพราะถ้าเด็กเสียบโดยไม่ระมัดระวังเกิดอะไรขึ้นครับช็อต ได้เลยนะครับไฟจะช็อตเด็กได้นะครับต่อจากปลั๊กไฟในมุมครัวหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวแล้วนะครับ2โอ้อย่าลืม อะไรนะครับปลอดภัยในบ้านต่อไปนะครับเป็นเครื่องใช้ในครัวนะครับเครื่องใช้ในครัวขอครูทีมขอย้ำหนึ่งอย่างเลยสำคัญอันนี้คืออะไรครับ มีดนะครับมีดเป็นของเล่นหรือของใช้ครับ ของใช้นะครับมีดอันตรายมากนะครับมีดจะมีคมตรงนี้มากเลยนะ เด็กไม่ต้องหยิบตามครูทีมนะครับครูทีมหยิบให้ดูเฉยว่ามีดมีความคมเพราะฉะนั้นเด็กเล่นได้ไหมครับเล่นไม่ได้นะครับเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเวลาคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองของเด็กประกอบอาหารหรือทำกับข้าวอยู่นะครับอย่าไปกวนหรืออย่าไปเล่นใกล้ๆนะครับเพราะเวลาที่ท่านกำลังหั่นหมูหั่นผักเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้เนาะ ปลอดภัยในบ้านนะครับมีดเป็นของมีคม นอกเหนือจากนั้นนะครับพวกขวดของใช้ต่างๆนะครับและนี่ คุณมีเครื่องปั่นนี้ครับเครื่องปั่นก็จะมี ตะไบเหล็กเนาะ เนี่ยครับก็จะมีเหล็กที่สามารถปั่นหรือบดนิ้วเด็กได้ฉะนั้นเด็กต้องระวังอีกแล้วโอ้โหในครัวมีของที่ต้องระวังเยอะมากมายเลยครับเพราะทั้งของมีคมการทำอาหารนะครับหรือบางบ้านนะครับอาจจะมีเตาแก๊สนะครับอันนี้ครูทีมเก็บเตาแก๊สทิ้งไว้นะครับหรือหม้อนะครับครูทีมก็เก็บหม้อทิ้งไว้อ๋อสิ่งสำคัญในมุมครัวอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ นี่ครับ จำได้ไหมครับอันนี้คืออะไรครับช้อนส้อมนะครับช้อนส้อมเป็นของใช้นะครับของใช้เกิดอันตรายได้นะครับพอส้อม นี่ให้ดูส้อม โอ้โหแหลมเด็กหลายคนนะครับเอาส้อมทิ่มตากันมือมาฟันดาบดูดาบพิฆาตอสูรนะครับก็หาอะไรเป็นดาบ แต่ว่าของช้อนส้อมเป็นอะไรครับของใช้ไม่ใช่ของเล่นเพราะฉะนั้นต้องใช้อย่างระมัดระวังหรือเวลาเด็กบางคนใช้ทานข้าว เอาปุ๊บโอ๊ะเป็นไงครับไม่ระวังจับส้อมเล่นเล่นเล่นโอ้ จิ้มตาได้นะครับระวังเลยนะปลอดภัยในบ้านนะครับอุ้ยระวังนะครับสิ่งต่อไปนะครับในครัวยังไม่จบนะครับ นี่ แก้วนะครับแก้วเป็นแก้วอะไรครับ ฟังเสียง โอ้โหแก้วเป็นแก้วมีโอกาสแตกได้และอันตรายมากนะครับ เป็นไงครับโอ้อันตรายอีกแล้วปลอดภัยในบ้านนะครับไม่ใช่แค่แก้วนะครับเดี๋ยวครูทีมเปิดเลยนะ ขวดน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยนี่ก็สิ่งสำคัญนะขอหาก่อนนะนี่ ขวดน้ำครูทีมก็เป็นแก้วเหมือนกันนี่โหจริงๆสิ่งพวกนี้อันตรายมากเลยนะครับเด็กต้องระมัดระวังอย่างมากเพราะถ้าเปิดเผลอปล่อยปุ๊บตกแตกได้อาจทำให้เด็กเลือดไหลได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอยู่ในบ้านต้องเป็นอะไรครับปลอดภัยไว้ก่อน และก็เรื่องปลอดภัยในบ้านนะครับ ยังไม่จบกับในครัวนะครับอีกสิ่งหนึ่งหันไปข้างหลังคืออะไรครับ ประตูนี่คือเด็กหลายคนชอบนี่โหนประตูเลยโอ้ อย่างนี้เลยเพราะว่าอะไรเพราะประตูมันติดกับผนังใช่ไหมครับเด็กก็เล่นอย่างสบายนะครับแต่ทีเนี้ยประตูเนี่ยอันตรายมากเพราะอะไรไหมเด็กหลายคนเล่นถูกไหมแต่อ้าวเผลอลูกปิดปุ๊บหน้าทิ่มหรือประตูเนี่ย เล่นไปไงครับมือปั๊บไม่ดู ประตูหนีบมือนะครับโอ้โห อันตรายเยอะไหมครับในบ้านเยอะฉันต้องทำอะไรครับปลอดภัยไว้ก่อน กับปลอดภัยในบ้านนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเด็กกรณีเด็กอยู่คนเดียวล็อกประตูให้เรียบร้อยมีกี่ล็อกล็อกให้หมดมี1ล็อก2ล็อก มี3ล็อกล็อกให้หมดเลยนะครับเพื่อป้องกันอันตรายกับตัวเองอันตรายมีหลากหลายรูปแบบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลย อีกสิ่งหนึ่งในบ้านนะครับที่อันตรายมากๆนะครับก็คืออันนี้อะไรครับปลั๊กไฟนะครับครูทีมชาร์จไว้เยอะมากเลยนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังถ้าเกิดเราไม่ใช้อันไหนก็คือปิดสวิตช์ บางบ้านนะครับต้องปิดสวิตช์ไว้นะครับเพราะว่าการที่เกิดไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยอาจจะทำให้ไฟไหม้บ้านได้เลยนะครับเนาะแล้วเวลาเด็กปลั๊กไฟนะครับ สมมติเด็กจะต้องเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์จริงๆถ้าจะชาร์จตอนที่ไม่ได้ใช้นะครับ โดยก่อนชาร์จเนี่ยเอามือจับให้แน่นแล้วค่อยๆดึงออก ปุ๊บแค่นี้เอง พยายามอย่าเอามือไปจับอันนี้นะครับเพราะว่าไฟฟ้าจะมีอยู่หรือเวลาเสียบก็เสียบ เล็งให้ดีๆนะครับแล้วก็ เสียบแค่นี้ แต่เป็นไปได้มีผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ดูแล แล้วก็เวลาเสียบชาร์จไฟหรือใช้ปลั๊กไฟเนี่ยควรมีผู้ใหญ่กำกับนะครับ เด็กๆครับเมื่อเราเรียนเรื่องปลอดภัยในบ้านแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับมีคำที่ครูดิมพูดเลยปลอดภัยไว้ก่อนเด็กพบว่าเราต้องปลอดภัยอะไรบ้างครับไหนลองตอบสิครับ อะไรบ้างนะหนึ่ง ปลอดภัยที่ไหนครับ เตียงปลอดภัยในห้องนอนก็คือเตียงมีไว้สำหรับนอนนะครับกระโดดได้ไหมครับไม่ได้เลยนะครับ ต่อไปไปที่ไหนนะครับ ระเบียงเนาะระเบียงเนี่ยมีไว้สำหรับอะไรนะอาจจะซักผ้าปลูกต้นไม้หรือตากผ้า ปีนขึ้นได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับก็คือต้องปลอดภัยไว้ก่อนเพราะถ้าปีนแล้วหรือวิ่งเล่นริมระเบียง เด็กมีโอกาสเป็นยังไงครับพลัดตกลงไปได้นะครับ ต่อจากระเบียงแล้วรีมพาเด็กๆไปไหนต่อครับ ห้องครัวนะครับห้องครัวนี่เยอะมากๆเลยที่เด็กจะต้องระวังเอาเป็นว่าระวังในครัวฮะครับทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า ปลั๊กไฟ มีดของมีคมแก้วหรืออุปกรณ์ทำอาหาร ตอนนี้เด็กยังเด็กอยู่ห้ามใช้คนเดียวนะครับถ้าจะใช้ให้อยู่กับพ่อแม่หรือมีผู้ปกครองประกบ พ่อแม่ค่อยๆสอนวิธีการใช้นะครับเพราะต้องท่องอะไรครับปลอดภัยไว้ก่อน อีกหนึ่งอย่างคืออะไรครับปลั๊กไฟนะครับเด็กหลายคนเล่นโทรศัพท์มือถือ หรือดู YouTube หรือเรียนออนไลน์กับมือถือแล้วแบตหมดก็ต้องไปเสียบปลั๊กไฟ แต่เสียบเนี่ยเช็คนะครับตรวจสอบว่ามือเด็กเป็นไงครับ มือแห้งไม่เปียกแล้วค่อยไปเสียบปลั๊กแต่ในขณะเสียบปลั๊กต้องดูด้วยนะว่า ปลั๊กนี้ไฟรั่วหรือเปล่าเสียบปลั๊กสนิทไหมนะครับต้องตรวจสอบให้ดีๆและอย่าเสียบปลั๊กไฟทิ้งไว้นะครับเพราะเวลาเราไม่อยู่บ้านแล้วเสียบปลั๊กไฟทิ้งไว้เป็นไงครับ หลายที่เกิดไฟไหม้นะครับ นอกจากนั้นแล้วอาจจะมีหลายๆอย่างเลยและสิ่งสำคัญคือถ้าบ้านไหนที่เด็กจะต้องอยู่คนเดียวเพราะคุณพ่อคุณแม่หรือปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาออกไปทำงานนอกบ้านนะครับ ปลอดภัยในบ้านสำคัญคือล็อกประตูให้มิดนะครับไม่เปิดประตูให้คนแปลกหน้านะครับถ้าใครมาเคาะเราไม่รู้จักเราไม่คุ้นเสียงก็ ไม่เปิดเพราะเราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวงานประจำสัปดาห์นี้ให้เด็กดู เล่านิทานหรือลองเล่าให้ครูทีมฟังว่า เราจะปลอดภัยได้อย่างไรนะครับ แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมชื่อน้องทีมนะครับ น้องทีมจะปลอดภัยอยู่บ้านได้โดยการ ใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่ากรรไกรอาจจะตัดนิ้วเราได้นะครับถ้าเราไม่ระมัดระวังนะครับ แล้ววิธีการปลอดภัยของเด็กๆในบ้านเป็นอย่างไรบ้างครับ